เลี้ยงยากบ่ท่านนายก
เลี้ยงบ่ยากครับ ครับ เลี้ยงแมงดาเลี้ยงบ่ยาก เพราะว่าหนึ่ง มันบ่ได้ไปคิดอัตราการแลกโปรตีน
ครับ
คือพวกงัว คือพวกปลาหยังจั่งซี้นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เลี้ยงมานี่ก็คือเฮาปล่อยให้มันกินลูกปลาแหน่ กินลูกเขียดแหน่ เขียดผสมพันธุ์กันแล้วก็เป็นฮวกเป็นหยัง
ครับ
ลูกแมงดาก็กินลูกเขียด ว่าซะง่าย พ่อแม่แมงดาก็กินพ่อแม่เขียด
ครับ
แล้วก็จะพยายามอัดให้มันแน่นๆ เพื่อเขียดนี่ก็ผสมพันธุ์กันก็เอานัวเนียกันอยู่ในนี่แหละ
ก็อยู่ในนี่เลย
แม่น
แมงดาเขาก็อยู่ในนี่เขาเรียกว่าวงจรชีวิตเนาะ
แม่น แม่น
ครับ คิดว่าเป็นไปได้บ่ครับ แมงดาเงินล้านนี่
เป็นไปได้ครับ ยอดขายของผมเดือนนี้น่าจะเข้า 70,000 ละ
70,000
70,000 นะครับ ยอดขาย
ขายเป็นจั่งใดครับ
ผมก็มีทั้งแมงดาตัวสดครับ ขายสดให้พี่น้องได้กินนะครับ ขายพ่อแม่พันธุ์สำหรับผู้สนใจเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีแมงดานึ่ง แมงดาดองนะครับ แพ็คสุญญากาศ
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาชมการเลี้ยงแมงดาของนายกต๋อย เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับท่านนายก นายก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวหน่อยครับนายกครับ
ครับ อภิสิทธิ์ วรรณการครับ นายกเทศมนตรีตำบลดงมะยางครับ
ครับผม นายกมีความคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงแมงดาครับ
อ๋อ ก็คือแมงดาเฮานี่เนาะ มันหากินยาก
ครับ
ทุกมื้อนี้มันหากินยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเคยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบแล้วมันยากเรื่องอาหาร
ครับ
แต่ว่าแมงดานี่เฮาหาลูกปลาแล้วก็หากบหาเขียด คือพี่น้องไปไต่กบไต่เขียด เฮาก็เอามาลงให้มันกินได้ง่าย
ครับ เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ครับ การเลี้ยงของนายกนี่มีวิธีการเลี้ยงจั่งใดครับ
อ๋อ เป็นระบบปิดครับ
ครับ
เฮาก็ใช้วัสดุไม้ไผ่ ไม้สังไพรของเฮานี่ล่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็แอ้มสแลนด้านข้างสีดำข้างบนนี่สีฟ้า
ครับ
เพราะว่าอยากให้มันโปร่งแสงแหน่
ครับ นายกมีแผนต่อยอดจั่งใดครับนายก
อ๋อ ณ ปัจจุบันนี่ก็ขายออนไลน์เนาะ แล้วก็ขายนำตลาดนัดบ้านเฮา
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ดีลกับหมู่พวกที่ไปทำงานเมืองนอก
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่คนไปเฮ็ดงานเมืองนอกก็อีสานเฮาหลายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยประเทศออสเตรเลีย อยากจะให้นำเข้า ซึ่งหมู่ก็ไปเป็นกุ๊กร้านอาหาร เปิดร้านอาหารของเจ้าของเองอยู่ออสเตรเลีย ตอนนี้กำลังศึกษาไอ้เรื่องของเงื่อนไขในการส่งออก ล่าสุดก็ได้คำแนะนำจากไปรษณีย์ไทย
ครับ
นะครับ ว่าเงื่อนไขในการส่งออกนี่สิเป็นแนวใดนะครับ
ครับ เลี้ยงยากบ่ท่านนายก
เลี้ยงบ่ยากครับเลี้ยงแมงดาเลี้ยงบ่ยาก
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง มันบ่ได้ไปคิดอัตราการแลกโปรตีน
ครับ
คือพวกงัว คือพวกปลาหยังจั่งซี้นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เลี้ยงมานี่ก็คือเฮาปล่อยให้มันกินลูกปลาแหน่ กินลูกเขียดแหน่ เขียดผสมพันธุ์กันแล้วก็เป็นฮวกเป็นหยัง
ครับ
ลูกแมงดาก็กินลูกเขียด ว่าซะง่าย พ่อแม่แมงดาก็กินพ่อแม่เขียด
ครับ
แล้วก็จะพยายามอัดให้มันแน่นๆ เพื่อเขียดนี่ก็ผสมพันธุ์กันก็ เอานัวเนียกันอยู่ในนี่แหละ
ก็อยู่ในนี่เลย
แม่น
แมงดาเขาก็อยู่ในนี่
แม่น
ก็เรียกว่าวงจรชีวิตเนาะ
แม่น
ครับ เอาที่เฮาเห็นอยู่นี่ สภาพจังซี่นี่ อันนี้เอาไว้หยังครับ อันนี้
อ๋อ ตัวนี้เอาไว้คือแมงดาบางตัวมันบินขึ้นมาช่วงอากาศหนาวๆ
ครับ
ก็ให้เขาได้ซ่อนได้เข้าไปในโพรงในหยัง
ครับ
ครับ
พักลม พักแดด พักหนาว
แม่น
ครับผม อู้ นี่ อยู่นี่หลายบ่นายก
บ่อนี่น่าจะมีอยู่ดอกสักประมาณ 2,000 โต
ในนี่
แม่น
ครับ มันขยายพันธุ์เองในนี่เลยบ่ครับนี่
มันขยายพันธุ์เองในนี่เลย
ครับ
ครับ
ก็อยู่ในนี่คือมันบ่ไปไส เพราะว่าเฮาอ้อมมันไว้
แม่น ครับ เฮาอ้อมมันไว้
แมงดานี่คิดว่าตลาดมันสิไปไกลส่ำใดสำหรับประเทศไทยเฮาครับ
สำหรับประเทศไทยเฮาเนาะ เรื่องความต้องการก็สูงอยู่เด้
ครับ
ณ ปัจจุบันนี่ก็เว้าซะง่าย มันมีเท่าใดก็ยังคันได้ขายหมด
ครับ
ยังบ่ทันได้พอได้แปรรูปซ้ำ
โอ้ ครับ ก็คือความต้องการของตลาดนี่บอกเลยว่าสูงมาก
สูงมากในบ้านเฮา
การเลี้ยงก็บ่ค่อยยาก
บ่ยาก
ครับ น้ำก็เพียงเข่าเนี่ยท่านนายกเนาะ
แม่นๆๆ
ครับ
ก็สิประมาณเคิ่งแข้ง
ครับ
หม่องใดมันต่ำมัน
แล้วที่เอาไม้มาวาง เอาไม้มาเสียบนี่เพื่อหยังครับนายก
คือหนึ่งก็คือเนาะ ความหมายก็คือแมงดาเองเนี่ย มันก็เป็นคล้ายๆสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือกัน
ครับ
บางทีมันก็อยู่ในน้ำ
ครับ
บางทีมันก็ขึ้นมาเกาะ เกาะแล้วก็ลางเทื่อก็นัวเนียกัน ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเท่าที่ผมเบิ่งก็คือการผสมพันธุ์กันเนี่ย มันขึ้นมาเกาะผสมพันธุ์กัน ครับ มันหันก้นใส่กันอยู่ไม้
ใส่ จัดกันเลย
แม่น จัดกันเลย ลางเทื่อ 1 ต่อ 3 ต่อ 4 ก็อ่ะ
ครับ
ฟีเจอริ่งกันอยู่
โอ้
อยู่กิ่งไม้นี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือการเลี้ยงก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
บ่ต้องถามว่าเอาไปขายอยู่ไสเนาะนายกเนาะ
แม่น
ครับ เพราะว่าความต้องการของตลาดนี่สูงเพราะว่านี่
แม่นความต้องการตลาดสูง
ตลาดของแมงดา บอกแล้วว่าแมงดานี่หากินยาก
หากินยาก
นะครับ เพราะว่าบ่คือสมัยแต่ก่อนตะกี้แล้วเนาะ
แม่น
ครับ เดี๋ยวอยากให้ท่านนายกนี่เชิญชวนพี่น้องเฮาเกษตรกรเฮาที่อยากเลี้ยงแมงดานี่
ครับ ก็เชิญชวนพี่น้องครับที่สนใจทางเกษตร แมงดาก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะเคยทดลองหลายๆอย่าง ซึ่งผมก็เคยเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงงัวนะครับ แต่เบิ่งแล้วลางเทื่อเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไข่ บ่ทนให้อาหารมัน เว้าซะง่ายซะ ต้องแลกโปรตีนกัน อัตราการแลกโปรตีนก็ค่อนข้างจะสูง แมงดาเฮาเนี่ยกินลูกปลาเนี่ย เฮาก็มีปูมีปลาในน้ำ การเฮ็ดเกษตรนี่สำคัญ ต้นทุนเฮาไปกับเรื่องอาหารค่อนข้างจะหลาย งัวคือกัน จักสิหาหญ้าหาเฟือง แต่ว่าแมงดานี่ คนเฮ็ด คนเลี้ยงน้อย ความต้องการสูงนะครับ แล้วก็อนาคตกับการแปรรูปนะครับ การแปรรูปเป็นที่นิยมกินกันน้ำพริกแมงดานะครับ อยากให้เป็นน้ำพริกแมงดาสดๆอีหลี บ่แม่นน้ำพริกแมงดาผสมกลิ่นแมงดาจังซี้นะครับ
คิดว่าเป็นไปได้บ่ครับ แมงดาเงินล้านนี่
เป็นไปได้ครับ ยอดขายของผมเดือนนี้น่าจะเข้า 70,000 ละ
70,000
70,000 นะครับ ยอดขาย
ขายเป็นจังไดครับ
ผมก็มีทั้งแมงดาตัวสดครับ ขายสดให้พี่น้องได้กินนะครับ ขายพ่อแม่พันธุ์สำหรับผู้สนใจเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีแมงดานึ่ง แมงดาดองนะครับ แพ็คสุญญากาศ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน ไอ้ตรงแมงดาดองกับแมงดาแพ็คสุญญากาศครับ
ครับ เลี้ยงแมงดานี่ 70,000 แล้วเดือนเดียวเนี่ย
เดือนเดียว
เอาต้นทุนเด้ ต้นทุนนะคนน่ะ
ต้นทุนน่าจะสักประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์บ่ ใช่ไง
30 เปอร์เซ็นต์
30 เปอร์เซ็นต์ของยอดขายนี่แหละ
โอ้
ครับ กำไรเกือบ 60-70 เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็คือแมงดาเงินล้านคือแบบอยากให้เชิญชวนเนาะ
ครับ
คือพื้นที่น้อยๆ แต่ลองเลี้ยงเบิ่งก็ได้
ครับ
นะครับ เลี้ยงเพราะว่าอาหารนี่บอกเลยว่าบ่ต้องไปซื้อ
แม่น
หาจับกบจับเขียด
แม่น
ในทุ่งนากับมาโยนใส่ในนี่ เดี๋ยวเขาก็
แม่น
วนเวียนกันอยู่ในนี่
ครับ ผู้ใดดูยิ่งช่วงนี้เอาๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เฮาไปเอาแง่งไปลองเขียดบักจิก เขียดบักแอ เขียดโม่หยังเนี่ย เอามาให้ปลากิน
ครับ โยนไว้
เอามาให้แมงดากิน
เพราะว่าอาหารเขากินปลากินเขียด
แม่น
ครับ นี่คือ เอาผู้ใดที่สนใจอยากมาเบิ่งฟาร์ม อยากมาศึกษาเรียนรู้นี่ ติดต่อช่องทางใดครับนายกครับ
ครับ ก็คือติดต่อทางเฟซบุ๊กนะครับ อภิสิทธิ์ วรรณการก็ได้นะครับ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0958930671 นายกต๋อย เทศบาลดงมะยางครับ
ฟาร์มฮักดงมะยางอำนาจเจริญขอบคุณท่านนายกครับ
ครับ ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ